เอาล่ะ เราได้ใช้ความสามารถของเราแหละ ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าตัวเองอยู่กรุงเทพตลอด เราก็ไม่เคยมาไกลขนาดนี้ แม่บอกว่าอย่ามาเลย ที่นี่ไม่มีอะไรเลย มีไฟก็คือใช้เทียน ไม่มีน้ำ ไม่มีถนนนะคะ มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วแบบรู้สึกเขา ต้องการแล้วเนาะ ชื่อ ครูอะไร เนี่ยคนเนี้ยครูอะไร นิดเดียว นับ ใช่ โดยส่วนใหญ่ก็บอกอ้าวเด็กโรงเรียนโสต ใช้ภาษามือ ไม่พูดหรอกต้องทำให้ได้ละ ต้องหน้าที่จะเขาจะต้องได้ ริมฝีปากก็ยังดีถึงหูหนวก แล้วเด็กหลายคนบางทีมาใหม่ๆนี่เขายังงองแงงงองแงงพอเราดูปากนะ ให้พูดตามนะเขาก็ทำได้โอ้ รู้สึกภาคภูมิใจแล้วไม่อยากที่จะต้องไปทำไม่ต้องอยากทำเสีย สิ มีเสียง
มีชีวิตดีวัน
มีเสียงไหม
นี้เพราะครู
มี
และก็เพราะครูทำให้รู้สู้ไป
เป็ด เป็ดใช่เป็ด ว่ายน้ำใช่
สอนให้คิดเป็นเรียนเป็นฟัง
ของพี่ม้าสี
สอนเรื่องยากเย็นจน
แด งสี แดง สีอะไร สีฟ้า ใช่สี ฟ้า กัดเลยใช่ไหม เรามาสวัสดีกันใหม่
คือเก่งขึ้นมากค่ะ จากที่ว่าตอนเข้ามาโรงเรียนนี้ใหม่ ๆ คือการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเขายังไม่มีนะเขาก็มีความสุขดีนะ ก็ไม่คิดว่าจะย้ายเขาไปไหน
I think it's this, for example, is very nice because they know each other and elder students look after the small students, and they grow up as brothers and sisters, and I like that very much. And this school, I think it's very, very nice. The teachers are very nice. They treat them and they educate them as students, but as well as looking after them. And everything here is very calm. There's never any problems. Students are very, very nice. I think that she's a very kind person, very calm, very patient, because it's not easy to teach deaf children how to speak, and that is something very, very difficult. And I think that she's a very, very good person that has a big talent and is very kind for children, very patient.
ฉันพูดด้วยตา เธอฟังด้วยใจ ปล่อยให้ความเงียบเคลื่อนผ่านไป ลึกๆเข้าไปในโลกความรู้สึก ดิ่งลึกลง สู่ด้านใน